สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนหกโมงแลงจากเยอรมันเนาะค่ะ อุ้ยแดดก็ยังส่องดีเขียวชอุ่มแล้วค่ะ เข้าช่วงซัมเมอร์ วันนี้เขามาเฮ็ด น้ำพริกตาแดงค่ะพี่น้อง พริกนี่ พริกอันนี้เนาะค่ะ พริกเม็ดใหญ่ค่ะขัวแล้วค่ะ นี่ขัวแล้วตอนขัวไม่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ วันนี้สีมะขัวหอมกระเทียมค่ะ หอมแดงกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ ออกมาขัวอยู่ระเบียงค่ะพี่น้องขัวในบ้านบ่ได้ค่ะ กินอมอัวค่ะ
Mama,
ครับ
du Papa hier.
เออคำไกล มาขัวต่อค่ะว่าหันสามีเอิ้น ลูกเอิ้นไปถามอหย่างบุค่ะ ขัวต่อ หอมกระเทียมขัวจนเหลืองหอมพุ่นละค่ะ เพื่อขัวจนอันเหลืองหอมได้ที่เอาพุ่นละค่ะขัวไปเรื่อยๆค่ะ สิขามขั้นตอนนี้ไปเน้นเนาะค่ะเนาะ เริ่มหอมได้ที่แล้วค่ะ เขาใส่เตาแก๊สแบบนี้แล้วค่ะนี่ เตาแก๊สหน่อยค่ะ เอามาขัวนอกระเบียงค่ะ ขัวข้างในบ่ไหวค่ะ ทั้งกินพริกกินกะปิทั้งหอมกระเทียมนี่อบอวนแน่นอนค่ะ นี่เตาแก๊สหน่อยเขาใส่ผลประโยชน์ได้หลายนะคะ อยากกินอาหารอย่างเขาก็สามารถที่ใจค่ะ หอมกระเทียมหอมเริ่มหอมแล้วค่ะ จ้าเหลืองไรที่เราซ้ำนี่เนาะค่ะแต่ตักออกเลยค่ะ ตักตักใส่ภาชนะอย่างนี้ไว้นะคะ มะขัวกะปิกันต่อเลยค่ะวันนี้ กะปิก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาค่ะ ว่าเขาสิเฮ็ดน้ำพริกหลายส่ำใดเนาะค่ะ บุ้ยนี่ล่ะค่ะกินหล่อแมงวันน่ะพี่น้องเอ้ยกะปินี่ พูน พูน กินหล่อแมงวันน่ะ เอ้ย ค่ะบ่ขัวกับบ่หอมค่ะพี่น้องเอ้ย
ป้า
อื้อหือหอมมากเลย
มือ
เราหอมนะแต่ฝรั่งเขาจะเหม็นนะคะ
เอือ
เนี่ยยายอั่วไหมล่ะ
เหม็นมากมาก
แน่อย่าไปพูดเด้ <laughs> ฝรั่งหน่อยเหม็นมากๆพอโอ้ยเด้อ
เออเออ
เอ๊
นี่คือ
เออเออว้าเถอะ
ตู
คุณ
คุณน่ะ
อย่าทำอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวมามาคั่ว
คุณน่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกว่าว้าเถอะเห็นไหมน่ะมือโดนอะไรน่ะ
ตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มา
นี่ค่ะก็คั่วประมาณนี้แล้วค่ะให้มันหอมใหม่ๆนี่แหละค่ะมันจะไปเห็นน้ำพริก ตาแดงนี่แซ่บค่ะ แต่บ้านเขาเพิ่นกับหมกใบตองแล้วเขาบ่ต้องหมกเขาขัวใส่กระทะเลย นี่เตรียมวัตถุดิบสามสามอย่างเลยเดียวค่ะจะไปปรุงตอนตำเลยค่ะบัดนี้ นี่ค่ะวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ พริกขั่วพริกแห้งคั่วน้ำมะขามเปียกหอมกะหอมแดงกระเทียมขั่วค่ะแล้วก็กะปิขั่วค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะแล้วก็เกลือน้ำเลยค่ะซีมรสเอาค่ะนี่แหละค่ะเครื่องปรุงเขาค่ะ ขั้นแรกสิเอาใส่เครื่องปั่นก่อนเนาะค่ะปั่นส่วนผสมให้มันแหลกแล้วจะค่อยสิเอาไปตำเนาะจังปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะ พี่น้องน้ำตาลปี๊บบ่มีเอาใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้เด้อค่ะ เอาพริกลงไปเลยค่ะ ปั่นพริกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปั่นพริกก่อนเลยเขาจะค่อยเอาไปโขลกปรุงเครื่องเนาะค่ะเพราะว่ามันสิได้รวดเร็วค่ะ แล้วก็ตำง่ายผมค่ะ ตามตอนนี้ไปเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเทใส่ครกเลยค่ะ เทใส่ครกแล้วนะคะวันนี้สิมาปั่น หัวหอมค่ะ หัวหอมกระเทียมลงไปเลยค่ะ เพื่อให้ตำง่ายเนาะค่ะเนาะ เวลาเราไปโขลกมันสิได้รวดเร็วทันใจค่ะไปโขลกปรุง นี่พอค่ะ ตักลงครกเลยค่ะ อืมหอม หอมกระเทียม อืม กินของแซ่บก็ต้องใช้เวลา ตำให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ ตำหอมกระเทียมกับพริกป่นที่เราเฮ็ดลงไปนี่ล่ะค่ะตำ ใส่กะปิลงไปค่ะ ตำจนมันเหนียวละเอียดพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆจนเหนียวละเอียดพุ่นละค่ะ นี่พี่น้อง เริ่มกลิ่นหอมมาแล้วค่ะ เครื่องเทศเข้ากันแล้วเนาะค่ะ สิได้ปรุงเครื่องค่ะ
Mama,
ครับ
schau mal her, was ich gemacht habe.
หอมกระเทียมก็เริ่มแหลกเข้ากับพริกกับกะปิแล้วค่ะ กินของแซ่บใส่เวลานะคะพี่น้องเอ้ย เหนียวแล้ว ถ้าเขาบ่ปั่นก่อนนี่ตำซั่วสิแหลกค่ะ บัดนี้ จะใส่พริก อันนี้ลงไปนำเด้อค่ะนี่ พริกป่น พริกบดนี่ล่ะค่ะ chili powder นี่ล่ะค่ะ ใส่ลงไปเพื่อให้มันเหนียวสีแดงเนาะค่ะมันเหนียวแบบสีมันจะได้แดงๆค่ะ เอาสำนีพอกันเนาะค่ะ น้ำตาลค่ะ ชูรส สักสามช้อนชา เห็นแล้วค่ะมันจะได้สีเนื้อพริกมันจะได้แดงเข้มข้นค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาจ้า กะเอาค่ะถ้าซีมรสเอานะคะ พอค่ะเดี๋ยวเค็ม นัวจนเหนียวอีกค่ะเป็นพี่น้อง อุ้ยยั่วจนมันเหนียวไปเลยนะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ซีมรสเบิ่งค่ะตามปากเขาได้ไป พอดีแล้วค่ะพี่น้องรสชาติอือ เห็นบ่ค่ะน้ำพริกตาแดง เผ็ดกับพอดีค่ะบรรจุใส่กระปุกเลยค่ะ หุงข้าวเจ้าสวยข้าวสวยร้อนๆลวกพริกอือ พอดีแล้วค่ะ
Mama,
บรรจุใส่กระปุกแล้วค่ะ
Mama, hol doch die Dose.
พี่น้อง
Hol jetzt die Dose. Du angemacht?
อืม บรรจุใส่กระปุกเลยค่ะ
Mama, hol jetzt die Dose. Hol
เรียบร้อยค่ะพี่น้อง น้ำพริกตาแดงของเรา กินกับข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้าลวกผักเลยค่ะ นี่ หุงข้าวเจ้าขึ้นค่ะ เห็ดไปแต่กินน้ำบ่มีเวลาเห็ดกับเขาเนาะค่ะลวกผักขึ้นหุงข้าวเจ้าก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ต่างแดนเฮานี่ บรรจุใส่กระปุกแช่ตู้เย็นเลยค่ะ อืมหิวข้าวเลยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ คลิปนี้ จังไดก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ นำเลยเด้อค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะ